สวัสดีค่ะ บริษัท Thairealtycenter ติดต่อคุณมุก ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก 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 ไอ ดี line thairealtycenter นะคะ วันนี้สำหรับวันนี้จะพามาเยี่ยมชมโครงการ Lumpini เพลส พระราม9 ตึก A นะคะ ภายในห้องก็จะประกอบไปด้วย เครื่องเสียง ทีวี โต๊ะทานข้าว บวกโซฟานะคะ โซฟาเป็นโซฟาเบสสำหรับปรับนอนได้ อันนี้คือพื้นที่สำหรับ living room นะคะ ถัดไปอีกนิดนึงก็จะเป็นห้องนอน ซึ่งประกอบไปด้วยตู้เสื้อผ้า built-in จากโครงการ ที่โต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็เตียงฟูกนะคะ ระเบียงก็จะหันไปทางทิศตะวันออก รับแดดตอนเช้า ช่วงเย็น ช่วงบ่ายจะไม่ร้อนนะคะ ถัดไปอีกนิดนึงก็จะเป็นโซนห้องครัวค่ะ ซึ่งจะแบ่งแยกสัดส่วนเรียบร้อย อันนี้จะเป็นซิงค์ล้างจาน ตู้เย็น เครื่องซักผ้านะคะสำหรับความพิเศษของห้องนี้ก็จะอยู่ตรงที่มีเตาไฟฟ้า เครื่องดูดควันเรียบร้อยนะคะ ถัดไป อันนี้มองมุมกว้างจาก living room นะคะ ถัดไปอีกนิดนึงก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำที่นี่ก็จะแบ่งแยกระหว่างโซนเปียกแห้งอย่างชัดเจนค่ะ สำหรับค่าเช่าที่นี่นะคะ ห้องนี้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนค่ะ ประกัน สอง เดือน ค่าเช่า หนึ่ง เดือน พื้นที่จะอยู่ที่ สามสิบเจ็ด ตารางเมตร สนใจติดต่อได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ